รอบค่ำนี้คนเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยครับ วันแรกก็แตกเรียบร้อยที่ท้องสนามหลวงครับ โอ้โห นี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาเล่นน้ำที่ท้องสนามหลวงครับ ปาติโท โอ้โห รอบค่ำนี่เยอะจริงๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ด้านนี้ครับ เป็นยักษ์ถือปืนฉีดน้ำด้านนี้ ป๊าด คนเยอะจริงๆ แต่ด้านนี้คือไฮไลท์นะครับทุกคน นี่ครับ ด้านนี้เป็นยักษ์ถือปืนฉีดน้ำครับ นี่ โอ้โห สุดยอดไอเดียเนาะ แล้วคิดได้ไงเนาะ สร้างยักษ์แล้วก็ถือปืนฉีดน้ำครับ ทำเอานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่เป็นสาวหมวยมาถ่ายรูปครับ โอ้โห ว้าว สุดยอดไอเดีย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะว่าจะทำแบบนี้นะครับ โอ้โห เพลงคำก็เพลงมาเนาะ ป๊าด ด้านนั้นคนเยอะจริงๆ แบบเต็มคาราเบลครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ คนเยอะจริงๆ นะครับ โอ้โห ด้านนี้คนก็หลายครับ ด้านทางเข้าก็หลาย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเนาะ วันแรกครับ แต่ตรงนี้สุดยอดจริงๆ นี่พี่น้อง มหาสงกรานต์ครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วคิดได้ไงเนาะ นี่ครับ <laughs> ด้านนู้นจะเป็นสาวฝรั่งครับ นะครับ นี่เป็นสาวหมวยครับ โอ้โห คึกคักสุดๆวันนี้ นี่ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้ามานะครับ ทางเข้าก็มีอยู่สองด้านนะครับ ด้านฝั่งศาลฎีกาครับ ด้านฝั่งมอธรรมศาสตร์ครับ <laughs> เราขอมาแค่นี้นะพี่น้องเพราะว่าเสียงเพลงดังครับ เสียงเพลงดังซะเหลือเกินครับ เสียงเพลงดังซะเหลือเกิน ผู้สาวโอ้ยน้องงามเด้งามเด้ เอ้าเอ้า เดินหนีเสียงเพลงแป๊บครับ
วันจันทร์ที่ 14 ตอนประมาณ 6 โมงเย็นครับ จับจองได้เลยครับลำไย ตอน 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็จะมีกระแตอาสยาม นะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับวันสุดท้ายอังคารที่ 15 จะมีคาราบาว แล้วก็ปิดท้ายด้วยบอดี้สแลม
นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นยักษ์ถือปืนฉีดน้ำนี่ครับ แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ถือปืนฉีดน้ำเนาะนี่ครับ <laughs> คิดได้ไง โอ้โห ครับ <laughs> นี่น่ารักจริงๆ <laughs> เรามาชมด้านนี้เนาะที่ว่า ด้านนี้เสียงเพลงน่าจะไม่มีแล้วด้านนี้ ด้านเวทีหลักนี่ครับ คืนนี้ก็จะมีการโชว์โดรนนะครับในรอบ3 ทุ่มนะครับ คืนนี้ก็จะมีการโชว์โดรน3 ทุ่มนะครับ คลิปนี้ก็พูดใส่กล้องเลยนะครับ เสียงลมก็อาจจะแรงเด้อ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นมองมาส่งน้ำพระครับ ถ้าคลิปนี้เสียงลมเข้ากล้องแรงก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่า อยู่ตรงนี้ลมแรงมากครับในช่วงค่ำเนาะ และคลิปนี้ก็ไม่ได้ใช้ไมค์สายหรือว่าไมค์ไร้สายครับ กลัวเสียงหายนะครับ ไม่กล้าใช้ครับ นี่ด้านนี้ก็ แต่งชุดไทยเนาะนี่ครับ นี่ครับ น่ารักจริงๆครับ เป็นสาวฝรั่งแต่งชุดไทยครับ ด้านนี้ก็เป็นเต้าครับเป็นโซนของภาคใต้ครับ ด้านนี้ก็มีหลายโซนนะครับทั้งโซนภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับนี่ครับ ก็มีพระเจดีย์ทรายนี่ครับ น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับทุกคน น่ามาเที่ยวมาชมเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเตานะครับ ด้านพุทธก็จะมีลิเกเนาะนี่ครับ ช่วงค่ำนี้ก็จะมีลิเกนะครับ ด้านนี้เป็นเวทีวัฒนธรรมด้านนี้นี่ครับ นี่ด้านนี้เป็นเวทีวัฒนธรรม
เป็นสุดยอดหอยเชียวนา น่าจะเป็นหอยนางรมนะเนี่ย
เป็นลิเกครับนี่ครับพี่น้อง <laughs> เป็นลิเก
มันจะใหญ่ๆนะหอยนางรม
นี่ครับ
แสดงว่าโอ้โหกาบนิดเดียวแล้วขู่ขาดอีกเหรอ เขาว่ากินหอย แรงดีแต่ถ้ากิน ทีแรงถอย
ด้านนี้ก็เป็นสาธิตการทำว่าวครับ
นี่แม่ช้อยนางรำยำอร่อย เป็นสุดยอดหอย เที่ยวนาเธอไม่ใช่หอยหลอดยอดอร่อย ที่จึงต้องปล่อย ขึ้นลา
ด้านนี้เป็นโซนอีสานครับด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้เป็นโซนอีสานผีตาโขนครับ ก็เป็นสาธิตทำอะไรเอ่ยนี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาทำอะไรเอ่ยนี่ครับ ร้อยอะไรเอ่ย นี่ครับสาวฝรั่งก็มาทำเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องบ่าวฝรั่งนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆ ผีตาโขนด่านนี้
เราเรียน ยกทีมชาติไทยกันก่อน
เพ่งขำคนเฮงมาเนาะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันนี้คนก็แห่มาเที่ยวครับ นี่ผีตาโขนนะครับ แต่วันนี้บ่าวนัทก็จะรอชมโดรนนะครับ ในรอบเกือบ 3 ทุ่มนะครับ วันนี้ก็ตั้งเจอที่จะมาชมโดรนเนาะ นี่ครับพี่น้อง คนหลายเพิงนะครับ นี่ครับ เยอะจริงๆ บางคนก็เข้าไปที่บ้านผีสิงครับ ด้านนี้เป็นบ้านผีสิง ด้านนี้ นี่ครับ ขึ้นไปที่บ้านผีสิงนี่ครับ ต่อมาก็เป็นหนังกลางแปลงครับ แต่เบิ่งแล้วส่วนมากก็เป็นคนไทยนะครับ ส่วนมากก็เป็นคนไทยเยอะกว่านักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกเนาะ บางครั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นวัยรุ่นครับ นี่ครับ เป็นวัยรุ่น เป็นผู้สาวครับ เพิ่นก็มาเที่ยวเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> เสียงเพลงแบบนี้ ย่านนี้ ย่านนี้ ย่านมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ นี่พี่น้องไปแล้วครับ ป๊าด กลับมารอบนี้ ด้านนี้เต็มคาราเบลของแท้ครับ นี่ครับ เยอะจริงๆ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มารอบนี้คนเยอะจริงๆ นะครับ ม่วนเด้ ม่วนเด้ <laughs> เพิ่นกับเป็นบ่าวฝรั่ง เป็นสาวฝรั่งครับ นะครับ มาเป็นครอบครัว โอ้โห วันแรกแทบแตกครับ วันแรก โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาฮับชมครับ ถ้าบ่ว่างก็ต้องขอเชิญครับ ขอเชิญเข้ามาเที่ยวงานสงกรานต์อยู่ที่ท้องสนามหลวงครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห เยอะจริงๆ วันนี้ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ <laughs> บ๊ายบาย